คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพอายุไม่ถึง สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ใหญ่นะครับ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกไม่ได้มีเจตนาไม่ให้ดูดีดูแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับขอบคุ
Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with princess, got music now she.
คามิคาเซ่กับน้องๆดู ปกติอะนะก็แบบนี้แหละปกติอืมกระโดดเตะมันดีไป เออตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ <laughs> ไปเอาแฟตดีว่าพี่ไม่คุมมาดูบอส ปั๊บไม่ทัน ไอ้นั่นไม่ได้ยิน
พอประมาณแล้ว
อ่าอยู่แล้วเกมพาลงเอ่ออ้อหนักอะเกมอ้อหนักอะเออดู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 สายสายตาสายตูสายตูเร็วดิ ไม่ใช่ระเบิด
พี่ไม่ลงบ้านกลางอะ
เอาระเบิด <laughs> เฮ้ยหนอกว่าตีตั้งระเบิดจะได้ของดีมั้ยอ่ะ
เก่งคนดีโอ้
เอ้ย
ไม่มีปืนแล้วโอ้เดี๋ยว บ้า
แล้วมีโกโก้โน่เลยเมื่อกี้
บอกให้ลงบ้านกลาง
อู้ว้าวเนี่ยวิ่งไอ้เหี้ยนี่ได้เจเกโอ้
ยาอ่อนที่ฉันชื่อจ่าเลย
ปตานลงเอ่อลงลงลงไหนก็ได้ที่คิดว่าชนะ
อ๋อ ออกจากเกมครับ
โอเค
ใจเย็น มันเป็นจ่ามันกระดึบกระดึบกระดึบมันนอนน้อยเลยครับจ่า
อ๋อพอดีเพนกวินนี้ค่าซื้อมาจากเอ่อบริษัทจุโรนะประเทศบริบริกโลอ่ะรู้จักปะ
เราบอกไม่รู้จักแอตติกแอตติกลุงเบา
ใคร
จากดอมลิโตลิโตเลโต
ไม่รู้จุโตไม่รู้จักกันเนี่ยไปไปไปแยกแยก
บ้านกลางบ้านกลาง
บ้านกลางบ้านกลางฮัลโหล
โอ้ลูกจ่าได้ปืนปืนพวก
ปืนดี
ไอ้เหี้ยรีบจ่ารีบเคลียร์บอกว่ารีบเคลียร์ชั้นดีกว่าไปไอ้ไม่กินเออแล้วนะ
อ่าจ่ายศัตรูจ่ายศัตรูทิศเจ็ดสิบห้าอ่าจ่ายิงไม่ออก
จ่า เออจ่าไม่เออ
จ่าจ่าชาร์จและจ่าชาร์จจ่ารอดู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 
จ่าไม่เอา
ขอขอกำลังเสริมขอกำลังเสริมฟังจ่า สวยสวยสวยยิงไปยิงไปยิงไป
มาแล้วจ่ามาละ
ยิงไปยิงไป
ไอ้เชี่ยบนบ้านนี้จ่า
มาโดดลงมาโดดลงมาโดดลง
จ่าอย่าจ่าบอกอย่าเออบอกนะมันบนบ้านนี้
แล้วมันเน็ตปิงมันเน็ตปิงล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง จ่าเน้นตัวจ่าเน้นตัว
จ่ารีบฟังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้
ตายตายตายมันแตกมันเอมีเอเกเฮ้ย เอ้ยมันเปิดโกโน่เราเปิดเอ้ยใจดีใจดีใจดี อะไรวะน่ะ
พี่ออกจากโค้งมา
เออเอาประมาณนี้
เออด้วยอีกว่าไม่ไหม
โอ้ย
มันลงมาแค่นี้มัน มันหรอกไม่
เฮ้ยคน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 อ้า
ไม่ไม่พี่พี่
โอ้สองตัวเอ้ยเออพี่วิ่ง
จะกูตกพี่
เอาไอ้กากเอ้ย
พี่จ๋าไม่ใช่
ช่วยดี
จ๋าเลยทำไม ไม่ไม่
เร็วๆสองตัว
พี่พี่แอบเข้าก่อนเออนั่นน่ะพี่พี่เข้านี้พี่เข้านี้ดิแล้วไงพี่บอกไปช่วยเนี่ย
เร็วๆ เขาเอาไปทางโอ้ยมันมีสองตัว
เนี่ยกูออกผมเอาเข้าบ้านมาแล้ว
โอ้โหเกินลูกซองเราไม่สามารถใช้ได้ปะ ตาโดนยิงตูด
ล้มลงสกายมิงมันมันมันโปรพี่สกายมิงมันลงเร็วกว่า
เย้สกายวิง มันแค่สาวๆเหมือนเบ้นะมันจับกูอะ โอ้หลงไหวดีดีกันประธานประธานไปไหน โอ้อะไรของพลทหารเนี่ยเฮ้ยมันลงหลังมาแล้ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
เป็นนั่น
เออจ่าตักอ้าระเบิดอ้า ช่วยด้วย ตายไหมล้มไหมล้มไหมเอายามาเอายายา
นี่จับไปหาดิ
โอเคมียาแล้วโอ้เอาเอเอ ดับเบิลยู หน่อยกันดิ
มามาจับมา
เฮ้ยท่านหมู เฮ้ยคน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  โอเค อ้าวเฮ้ย อะไรวะ
ล้มล้ม
เออเกินยิงหัวนะเมื่อกี้นี่
แต่ แต่แต่ไม่ได้ของ
หรือไม่เป็นไรดูดูมีคนไปชุบมันต้องมีคนไปชุบไป ตายเอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยตกใจ ตกใจ <laughs> อะไรวะเฉยๆโดดลงมาโดดหน้าต่อตาไง
ตายไหมตาย
ตายแล้ว
พี่ด้านหน้าพี่ระวัง พี่มีตัวนึงบนเดินเดินล่างพี่ขึ้นมาขึ้นมาด่วนเลย
ไม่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 พี่จะไปบ้านบ้านนี้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะอะไร
โอ้ยต้องใครร้านตรงนี้เอ้ยอะไรวะ
บอกแล้วมันมีตัวหลอยอยู่
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอ้โห
มันอยู่บนเนินล่าง
ไม่ไหววะเมื่อกี้ตกใจมากทุกคนมันโดดลงมาได้ไงวะเอ้ยเข้าไปฆ่าเลย ไม่กลัวตายเว้ยเราไม่กลัวตาย
เออโดนอะไรวะ
โดนจากบนบ้านนั่นนี่เออ
โอ้ไม่ขึ้นมาบนนี้
โง่เกิน เอ้ยมันยิงเราเอาเกมไปไหน
ไปเราลงด้านล่าง ระวังนะมันเป็นนั่นตัวเขียนนั้น
โอ้ เฮ้ยตัวไหนมันยิงอยู่วะบ้านใครวะน่ะ
บ้านบ้านรัวบ้านรัว
บาลัวบาลัวบาลัวโอเค
อยู่บนหลังคา
นั่นแหละบนไม่มีปืนเลยนะเว้ยมีแต่เออเกมไม่ต้องขึ้นมาด้านบนไม่มีลงไปเลย
บ้านรัวเหรอ
บาลัวบาลัวบาลัวไปเฮ้ยมันทื่อลูกซองได้ยินเสียงแก๊กแก๊กเอ้ยเราขึ้นข้างๆเราขึ้นข้างๆเราอย่านู่ วิธีการขึ้นนะผมดูไว้
รู้แล้วมัน
โอ้ยมันยิงอย่างไหนวะโอ้ยบานบานบานฟังบานฟังบานฟัง
บ้านรัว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 ฟังที่ขึ้น
บานฟังเนี่ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเราสองคนไม่ได้ลูกซองต้องนั้นไม่น่าตายหรอกเรา ตึกเกินไงเราปูปูลงหมู่เกม เฮ้ย โอ้ยเกมมาก่อนอ่าช่วยที่ช่วยที่อ่า ว้าว ไอ้กากสับต้องไปเลยดิ ว้าวไอ้เกมมาก่อนเราได้อะไรเกมมาก่อนเราใกล้ไม่แก้เว้ยควาย
โอเคไหม
ไม่ต้องแล้วได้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  ดูเกมเร็วลองขึ้นพร้อมกันลองปุ๊บเราได้ลองไง เร็วเร็ว
น้องขึ้นก่อน
เฮ้ยได้ยินเสียงแกะๆขึ้นไปขึ้นไปเก็บตรงแตงเว้ยไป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  มันโดนลงไปอยู่
ไม่ยังมันน่าโดดรถเขาเราถอยถอย
ลงไปด้านหลังลงไปด้านหลัง ตึงครับตึงตึงครับจังเอ้ย เอ้ยล้มหนึ่ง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 
เคลียร์ตัวล้มก่อน
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้โอ้ยิงหัวเกินไม่ยิงหัวไหมวะเนี่ย
เจ็บเจ็บเข้าเลยเข้าเลย
เรา ฉายาเราถ่ายเน้นตัวเว้ยไม่ใช่เน้นหัวยังไหมเอออยู่นี่โอ้โมโคดีเกิน รู้หมดว่าใครอยู่ไหนเหมือนโปรอะ
ไม่ไม่ซ้ำไม่ได้
เออระเบิดมีปะ
นี่จะไปละ
เออมีระเบิดเองจัดเลยต่อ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 ย
พี่ระเบิดพี่ไม่ออกมา
ตูมตายไหม
ไม่ตายพี่ระเบิดพี่แห้งอย่างวะ
โอ้ยเหี้ยเออ ไอ้บ้านบ้านบ้านห้องน้ำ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  enemy enemy ทำเป็นเมนทำเป็นเมน อะไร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 
โอ้เอ็กร้อยเก้าเก้าวายเอ็กร้อยเก้าเก้าแตก
อะไรอะไรปืนพาโลมาเหรอเออพลาสมาพาโลมาบ้าน เฮ้ยต้องตัวต้องตัวรถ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 ว้ายโดมินิกตูเรโต
เต็มเต็ม
ว้าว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 มาดิไอ้หนูมาดิคิดว่าเต่งเหรอคิดว่าเท่อะหนู
ไปพี่ก่อน
อืมมาดิโดมินิกเหรอโดมินิกเหรอโดมินิก
ลงลง
อะไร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  โดมินิกตูเรโตไอ้หนูคิดว่ามันจะเป็นโดมินิกเหรอโอ้ยตีแล้วว่ะ
ลงเขาพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขึ้นขึ้นบ้าน ดักดักดักมีระเบิดดังไหม โอเค สุดยอดยิงมันยิงมันเออยิงไป
มา
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้อันนึงนี่ไหม
มา
โอ้เชื่อเกือบแล้วนะ อู้กอแตกเลย อัดตัวไอ้เบาเนี่ยตัวดูที่มันออกมายัง จับตาไปจับตาไปจับตาไป
ตายกระจอกล้มใส่ควาย
สวยกำลังไป เฮ้เฮ้ ชาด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 าสาวดาว เอาจ้าน้องสาวสวัสดีจ้ะเออวันนี้กินอะไรดีจ้ะ เออกินอะไรดีอะฮะ
ระวังระวัง
กินอะไรด
อย่าเช้าอย่าเช้า
ี
อย่าอย่าอะไรดีอย่าอะไรดีรีบหารีบปั๊บเลยเอามารีบกลับมาพี่
หมุนเข้าเดี๋ยวมันหมุนเข้าไปดู ไม่ซ้ำผู้หญิงเราซ้ำแบบนี้
เอาเขายัง
โอ้บาเอ้ยกระเป๋าเดี๋ยวไปนึงข้อข้อใส่กันตรงกันซึ่งไอ้ก่อน เราต้องนู่นตามขึ้นสลิงอ่ะแบบเออ เกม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 ไปทางสลิงได้ไหมเออไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูแฟนผีดูว่าโอ้เกิน
พี่ที่อยาก
เฮ้ยเยอะตรงนี้ปะ ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มา ยิงไปยิงไปเออยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย มันอยู่หลังยินใช่ไหม
อ้อมอ้อมต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนพี่มีเลือดเลยไหมมาด้านบนนะ
โอ้ยเหี้ยข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยลิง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 
ลิง ไอ้เหี้ยลิงล้ม
เฮ้ยตัวนี้มันไอ้ไซเอ็ก ไอ้ไซเอ็กโนก็อตไอ้เหี้ยเอ็ก
พี่ขึ้นมามันไม่ตัวอีกมันไม่ตัวอีก
ไอ้เอ็กไอ้เหี้ยวานเอ็ก
ขึ้นด่วนขึ้นด่วนขึ้นด่วนเร็ว
แม่แล้วพี่มีไอวอ มาดิเหี้ยมาดิ
ไอ้ดิกูก็ไปทิ้งพี่กูเหมือนกันว่ะ
มีไอวอไหมว่ามีไอวอไหมตั้งรับตรงนี้ดีที่ไอ้เหี้ยนี่เอ็กจำได้เลยนะนาโซน
เออ
เอ้ยไม่ได้นาโซนนายนั่นน่ะ มาดิเอาเลือดไปเกม
ไม่ใช่ไม่อ้อมเข้าไปอีกฝั่งนึงเร็วมาแล้ว
รอก่อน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 เดือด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  เออยิงไปยิงไปยิงไปชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย มาดิอี
ล้มล้ม
คิดว่าเท่เหรอเอ้ยหลังพี่หลังพี่โอ้โห
โอ้ไอ้บอลไหม
อือหือ
สวยสวย
เอ้ยเกมแต่เดียวเกมวิ่งไปเลยนะเกมวิ่งเข้าบ้านไหนก็ได้บ้านไหนก็ได้เลยดู
โอ้ เจ็บเปียกจัดเลยอยู่นอกวงด้วย อย่าพี่ให้กู ล้มตายตายตายเดี๋ยวพี่เดียว
มันตายเออ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เออมันตายงู
มันตายวงมันโดนพี่บีบด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้นี่ก็สมาธิก็สมาธิ เดี๋ยวเก็บท็อป โอ้ตาลิงแล้วทางเดียวถึงโอ้ตาลิงตายเป็นตายเว้ย
ไม่มีตัวสลิงหนักนะไม่มีตัวสลิง
ไม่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 ตาลิงอยู่ว่าพี่พี่มีไอ้นี่พี่มีสโมกอยู่พี่มีสโมกสโมกอยู่มาไว้อยู่แล้ววิ่งอ้อมนี่แหละดีสุด โอ้ยตึงเว้ยตึงมือตึงมือเออไม่ได้บิดอะไม่ได้บิดอะเอ้ยดูดู
ซ้อม ขนาดซ้อมยังเอา
โอ้โห
พี่เอ็มบีสี่ศูนย์
ไอ้เชี่ยบีซีโซน โอ้โหตามตำนานเออจบแล้ว